วันนี้จริงๆเรียกว่าจะมาทัวร์ออฟฟิศก็ไม่ใช่มาเผือกดีกว่า อยากรู้คำถามแรกเลยออฟฟิศนี้ค่าเช่าเท่าไหร่
นี่พี่นัทจากฮ่องกงถามว่าอ๋อ
อ๋อวัดกังหันวัดกังหันเฮ้ยวันนี้ดีนะ
ใช่
เคยไปบนแล้วแบบได้เยอะเลย
ได้เยอะด้วยเหรอ
ได้เยอะเลยได้เยอะเลย อันนี้คือหยิบกินได้หมดเลยเหรอ
ใช่ ได้หมดเลยนี่นะคะคุณนัทได้เป็นกินคนแรกของประเทศไทย
เฮ้ยกินหม่าล่า
ใช่
เมนูใหม่นะครับมะพร้าวหอมปั่นนุ่มมัทฉะชอบมากกว่าเมนูอื่นๆที่มีมา
หอมปั่นนุ่มมัทฉะ เฮ้ย
ทั้งหมด ตอนนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศ Bearhouse Bearhug แบร์มือของเงินหน่อย ของเงิน CEO
แล้วก็ซันสุด้วย
แล้วก็ซันสุด้วย คือออฟฟิศนี้อยู่ด้วยกันสองบริษัทใช่เอ้ยสามบริษัท
อยู่สองอ่ะแบร์ฮักตอนนี้ก็อยู่แต่ตอนนี้เหลือคนเดียวละ
สอง ก็อยู่ด้วย ไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วถูกไหม
เหลือคนเดียวใช่ YouTube ไม่ได้ทำแล้วทำ
ลงน้อยแล้วมาลงคลิปในช่องนี้แทน
ใช่เนี่ยอยู่กับนัทเนี่ย
เลยมาออกเดือนละคลิปนะ
เดือนละคลิป
มาออกช่องไงเดือนละคลิป
ค่าตัวหน่อยไปขึ้น business class ด้วยดิ
เดี๋ยวพาไปขึ้น business
เอาไปดิไป
แล้วก็เห็นว่าวันนี้มีออกเมนูใหม่ด้วย
ใช่
เป็น
มะพร้าว
มะพร้าว
ปั่นนุ่มมัทฉะ
ชาเขียวใช่ไหมโหเป็นแบบมะพร้าวก็ชอบชาเขียวก็ชอบก็เลยเดี๋ยวรอกินท้ายคลิปแล้วกันก็เดี๋ยวเราไปเผื่อออฟฟิศก่อนแล้วก็เห็นว่าออกขนมอะไรใหม่ด้วยไหม
ใช่ ใช่มีความลับอยู่ในนี้ด้วยแกมาเห็นคนแรก
จริงเหรอปกติอันนี้เป็นออฟฟิศที่เท่าไหร่แล้วเหมือนแบบว่าเคยมีหลายอันมากๆ
จริง ไม่ อ๋อ ถ้าครัวกลางอ่ะย้ายมาสองครั้งไอ้ยสามครั้งตั้งแต่เปิด Bearhouse มาเลยนะออฟฟิศมีจริงจังที่นี้ที่แรก
โอเคคือวันนี้จริงๆเรียกว่าจะมาทัวร์ออฟฟิศก็ไม่ใช่มาเผือกดีกว่าเรามาเผือกเรื่องของเขาว่าแบบ
เออ เออ
CEO ชานมที่แบบว่าแบบโด่งดังทั่วประเทศไทยและกำลังจะไปทั่วโลกเนี่ยเขาแบบมีออฟฟิศอะไรเป็นยังไงมีชานมให้กินฟรีหรือเปล่า
เออ มีของเผ็ดๆให้กินวันนี้
เดี๋ยวก่อนอื่นอยากไปดูห้อง CEO ก่อนได้ปะ
ได้
เดี๋ยว
อะ
Happy birthday to you
เอาวันเกิดแกน
Happy birthday to you
ี่ อ้าว มองกล้องไหนเนี่ยเยอะไปหมดขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ตอนนี้
นัท
ก็คือเมื่อกี้เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาบอกว่าให้พาไป
เออ
CEO นะหรือไป birthday ที่นั่นอยู่ดีเขาก็แบบพรึบเดี๋ยว
อะ
เซอร์ไพรส์ไหมเมื่อกี้
เออ ตอนแรกในหัวคิดอยู่ว่าแบบเฮ้ยออฟฟิศสะอาดหรือเปล่าวะคิดเรื่องอื่นในหัวเอาหันไปเจอเค้กดีใจดีใจ
ดีใจโอเค
เออ
ก็อยากรู้คำถามแรกเลยออฟฟิศนี้ค่าเช่าเท่าไหร่
เออ บอกเป็นช่วงแล้วกัน7 ถึง 8
70,000 ถึง 80,000
แสน
อ๋อนึกว่า 70,000 ถึง 80,000 ราคาดีมาก
แสนบอกเป็นช่วงเพราะว่าแบบเออราคาเราอาจจะไม่เท่ากับคนอื่น
ตกใจ 70,000 ถึง 80,000 โอเคโอเคโอเค
เยอะเยอะแพงมากแพงมาก
อยู่ที่นี่นานยังนะ
เกือบปีหนึ่งนะ
อ๋อเกือบปีแล้วเหรอ
ปีหนึ่งได้ละ
ทำไมเพิ่งรู้อ่ะเพิ่งเห็นทำไมเพิ่งรู้อ๋อเพิ่งลงคลิป
ใช่ก็คืออยู่มานานแล้วกว่าจะลงคลิปใช่ป่ะ แล้วก็กว่าจะตกแต่งเสร็จอะไรเสร็จเป็นปีแล้ว
ทำไมถึงเลือกที่นี่
หนึ่งเลยทุกคนเดินทางสะดวก เอ้ยมี pain point แต่ก่อนอะเราอะไปเช่าแถวลาซานแล้วหาคนยากมาก แล้วก็แบบทุกคนก็จะแบบอยู่แป๊บเดียวบางทีก็ออกด้วยเหตุผลเดินทางไม่สะดวกอะไรเงี้ย แล้วก็เลยเก็บปมเรื่องหาคนยากไว้ เพราะฉะนั้นออฟฟิศสเปคแรกก็คือต้องเดินทางสะดวกที่เนี่ยมีเรือ มีใต้ดิน
มีทุกอย่าง
มีรถเมล์มีบนดินเฮ้ยสเปคนี้สำคัญมาก
ได้
ถ้าวันไหนมีออฟฟิศอะไอเนี่ยคือสเปคแรกเลย
แล้วของกินที่นี่แถวนี้เยอะปะ
เยอะแล้วก็ราคาดีน่ารัก เพราะว่าติดมสวด้วย
อ่าโอ้โหมีทุกอย่าง
จานนึงแบบ 30 35 40
มีทุกอย่างยกเว้นค่าเช่าแพง
คือแบบ
ด้วยแต่ว่าแบบว่า
ค่าเช่าสมเหตุสมผลกับในเมืองเว้ย
เอาหนึ่งนะก่อนโอ้โหมีคำถามเยอะมากใครเป็นคนออกแบบออฟฟิศนี้
จ้างสิคะ
เอาจ้าง
จ้างแต่ว่าก่อนจะจ้างเราก็ต้องมีสเปคใช่ไหมส่วนมากหลักการก็จะเป็นคนบีฟพวกร้าน
อ๋อ
Bearhouse การก็จะเป็นคนบีฟสเปคแล้วก็เราก็มีร่วมด้วยเพราะเราอะชอบความสดใสการชอบความแบบ plain ๆถ้าการออกแบบก็คือจะไม่มีสีๆเลยทุกคนจะเห็นว่าแบบมันจะเป็นออฟฟิศ
เออออฟฟิศเข้ามาแล้วมันดู colorful ดู bright ดูแบบสดใสมากอะไรเงี้ย
ใช่ เราอะการก็เหมือนส่วนผสมหลักๆก็คือแบบมันจะดูแบบมินิมอลหน่อย
อ่า
แต่สีก็คือมาจากเรา
โอเคงั้นเชิญพาทัวร์เลยฮะ
Bearhouse กับซันซุอะคือแบบชอบออกของพรีเมียมเยอะมาก
อืม
แล้วแบบเราก็อยากเก็บไว้เป็นความฝันตั้งแต่แรกแล้วถ้ามีออฟฟิศอะต้องเก็บเพราะปกติจะเก็บที่บ้านอันนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่บอกผู้ออกแบบเลยว่าฉันจะทำแบบที่เก็บตรงนี้ด้วยนะเอาไว้อวดชาวบ้านเขาเวลามา
อืม อืม นี่อันเนี้ยคือน้องในออฟฟิศอะคือแบบตามล่ามากมันเป็นรุ่น rare ใช่ไหม
รุนแรง
rare limited for Eve
ใช่
ก็คือไม่มีขายแล้ว
ไม่มีขายเดี๋ยวมาประมูลเอานะคะว่า marketing เราจะให้หรือเปล่า
อ่า
ตัวเราก็ยังไม่มีเลยแกอยู่ตรงนี้หมดเลย
โอ้หายากมากหายากมากก็มี่
ใช
ทั้ง 4 Eve แล้วก็มี
พิกซี่ต่อไปเป็นใครดีอะแก
Pixie NutApiwich เฮ้ย
ไอ เอารสอะไรดีเอารสอะไรดี
รสเผ็ดเผ็ดแซ่บ
รสเผ็ดๆแซ่บๆอ่ะ นี่วันเปิดออฟฟิศนะคะก็ให้พนักงานแต่งตัวกัน
ๆอ๋อ
แล้วก็มีคนมาเขียนความรู้สึกกันว่าแบบเฮ้ยเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
อ่า
แล้วก็นี่เป็นห้องประชุมเวลาคนแบบอยากมาสมัครงานนะก็เข้าห้องตรงนี้
เห็นใช้ชื่อห้องว่าแบบนิวยอร์กดูไบอะไรอย่างงี้
เขาให้ตั้งชื่อห้องแล้วทีนี้ก็ไม่รู้จะตั้งยังไงแล้วก็เลยคิดว่าเป็นประเทศที่อยากให้ซันซุกับ Bearhouse ไปเปิดไปขาย
อ่า
นี่ก็เป็นห้องประชุมใหญ่
อันนี้กี่ตารางเมตรเนี่ยทั้งหมด
ทั้งหมด600กว่า
600กว่า
600กว่า3 ห้อง
อ๋อเท่ากับบ้านใหม่เราเลย
3จริงป่ะ
ไม่จริง มาบัฟมาบัฟ
นี่เขาก็ประชุมซีเรียสนะคะนี่เป็นห้องประชุมใหญ่จะประมาณนี้
กำลังประชุมเรื่องปิดงบอยู่หรือเปล่า
ประชุมประจำเดือนเนี่ยแหละ Bearhouse โอ้เรื่องเยอะ
อื
นี่ห้องเราเองนะคะ
มอันนี้ห้อง CEO
เราอาการเป็นคนเข้าออฟฟิศไม่ค่อยบ่อย
เปิดได้ไหม
เปิดได้เด็กๆหล่อๆน่ารักน่ารักเต็มเลย เซนโดนะคะเราติดเซนโดนี่เจอเด็กๆบางทีแบบมาออกกำลังกาย
อ่า
นี่พี่นัทจากฮ่องกงถามว่าอ๋อ
อ๋อวัดกังหันวัดกังหันเว้ยวันนี้ดีนะเคยไปบนแล้วแบบ
ใช่ ดีปะได้เลยเหรอ
ได้เยอะเลย
ได้เยอะด้วยเหรอ
ได้เยอะเลยได้เยอะเลยจริงๆจริง
คือวันนั้นสงสัยเราขอเยอะไปหน่อย
ๆอืม
<laughs> ยังไม่ได้นะเดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่ง
ได้เยอะเลยเราไหว้ถูกหรือเปล่า ไหว้ถูกหรือเปล่ามีวิธีไหว้นะ
จริง
จริงๆจริงๆมันมีวิธีไหว้
มีคลิปป่ะมีคลิปป่ะใช่ไหม
มีเดี๋ยวส่งคลิปให้ดูคลิปฮ่องกงตะลุยกินฮ่องกงมีวิธีไหว้อยู่
เฮ้ย ได้
เนี่ยเป็นของสะสม figure
เรียกว่าไอเนี้ยเรียกว่าของมูเตลูนิดหน่อยเป็นแบบเหมือนซาฮะฮะซาฮะเราเกิดปีละกาใช่ปะ
ซาฮะ ซาฮะคืออะไรอ่ะ
ฮะก็คือเหมือนแบบถ้าอยู่กับคนปีฉลูปีมะเสงอะจะดีพิเศษ
อ๋อ
ก็เลยเป็นนักกษัตริย์ที่เอามาตั้งเพื่อไว้เสริมทำให้แบบไว้สบายใจมากขึ้นแกเกิดปีอะไร
โอเค get get ปีลิงปีวอกใช่ปะ
ปีปีวอกนู่นเซตนู้นเลยเซตการ วอกหนูมังกร
เพราะว่าอย่างครัวกลางก็มีความมูใช่ไหมที่นี่มีความมูไหม
นั่นแหละ นี่เลย
อ๋ออันนี้พวกนี้
เรากันเลยเรามูกันเลย
อันนี้คือชอบส่วนตัว
จริงๆไปเซี่ยงไฮ้แล้วทีมงานแม่งซื้อกันเว้ยเอาตรงเราไม่ได้สะสมเลยจนกระทั่งสะสมอะไรกันนักหนาวะก็เลยลองซื้อมามันก็เลยเถิดไปนิดหน่อย
เขาเปิดนะ น่ารักนะ อันนี้คือจาก Pop Mart ใช่ปะ
มันก็เลยเถิด
Pop Mart ใช่ปะออฟฟิศ
ใช่
Pop Mart อยู่ตรงนี้เองตอนแรกนึกว่าเป็น shop เรามากันที่โซนนี้ดีกว่า
วันนี้ขนมแห้งหน่อยนะคะปกติจะมีขนมให้
อันนี้คือหยิบกินได้หมดเลยเหรอ
ได้หมดเลยมีซันสัวเต็มตลอดแต่ขนมเนี่ยก็จะมีบ้างถ้ามาทันก็จะได้
กินก่อนเลยแล้วกันหิว
นี่มีหมดนี่ขนม ABC มีหมดเลยนะ
อยากรู้ว่าสวัสดิการพนักงานที่เนี่ยทั้งซันสุ
จ้ะ
Bearhouse เหมือนกันปะ
เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันก็คือขนมของทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
แล้วเขาไปแบบไปแลกชานมอะไรอย่างงี้ได้ไหมเหมือนว่าแบบไป
ได้
redeem ได้ทั้งคู่เลยใช่ไหม
ได้ มีบัตร12แก้วให้ทุกคนเลยทาง Bearhouse
คือพนักงานซันสุก็ได้ Bearhouse ก็ได้
Bearhouse ก็ได้ Bearhug ด้วย
Bearhug ก็ได้อ๋อ12แก้ว12แก้วเยอะไหม
ใช่
นี่
พออิ่มไม่พออีกเหรอ
นี่คือ อันนี้คือแบบสั่งวันละแก้วอยากได้บ้างอะสั่งวันละแก้วอยากได้โค้ดไปกด
แกจะเอากี่แก้วแกพูดมาเลยเดี๋ยวส่งให้ตลอด
redeem มีแบบที่ชงกาแฟให้ด้วย
ใช่กาแฟมีหมด
ไปไหนต่อดี
เฮ้ยมีเก้าอี้นวดมีเก้าอี้นวดนี่ ตอนแรกเว้ยเราก็ว่าทำไมไม่มีคนใช้เพราะเราอะหันผิดด้านเราหันในเนี่ยไปอีกด้านนึง เราก็เขินสิใครมานั่งก็เลยเพิ่งคิดได้ว่าอ๋อฉันลองเปลี่ยนดีกว่า
แต่มันก็ดีนะมันแบบรู้สึกว่าแบบหลังมันได้การผ่อนคลายอ่ะเหมือนมีคนมานวดแล้วก็วิว
เอ อ
แต่ถ้าเกิดว่าก็
วิวตึก
เคยเห็นเก้าอี้นวดที่ใหญ่ๆปะ
เออ
สปอนเซอร์ได้นะสปอนเซอร์NutApiwich แล้วเดี๋ยวมารีวิวในออฟฟิศนี้
ยกกันไปยกกันมา
ใช
ส่นุกเลย
จริงๆออฟฟิศดีๆมันต้องมีแบบเก้าอี้นวดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมออฟฟิศดีๆบ้านดีๆคอนโดอะไรอย่างเงี้ย
ติดต่อมาได้นะคะ เฮ้ยห้องนี้ห้องเงียบแกเข้าไป
ข้างนอกจะไม่ได้ยินเสียงเหรอ
แกคุยโทรศัพท์คนจะไม่จะฟังไม่รู้เรื่องแต่จะรู้ว่าแกคุยอยู่ อ่ะแกลองพูดมา
ได้ยินปะ
แกลองเหมือนคุยโทรศัพท์อ่ะแกลอง
รู้ว่าคุยอะไรอยู่ปะรู้
นี่ก็จะมีห้องแบบนี้อีกเอาไว้คุยกัน
อ๋อมีหลายห้องเลย
บางทีถ้าเกิดมันเป็นห้องประชุมเลยใช่ไหมแกมันจะดูซีเรียส
ไหนที่อยากจะให้ชิมอยู่ไหนนะ
แกกินเผ็ดได้หรือเปล่าแกไหวปะนี่นะคะคุณนัทได้เป็นกินคนแรกของประเทศไทย
กินได้กินได้ อันนี้คือ product ใหม่ ที่กำลังจะวางขาย
ในเซเว่นอีเลฟเว่นทุกทั่วประเทศ
พรุ่งนี้เพราะว่าคลิปเนี้ยถ่ายวันที่10กว่าใช่ปะ
วันที่ไอเนี่ยจะลงจะวางเซเว่นวันที่4 เมษายน
คลิปนี้น่าจะลง3 เมษายนแสดงว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่พรุ่งนี้วางขายนะทุกคน
ใส่กับมาม่ายิ่งอร่อย
จริงเหรอ
ใช่
หิวเลย
เราก็เป็นคนกินเผ็ดไม่ได้มาก เราก็ชอบกินรสนี้มากกว่า
Muek Groob Muek Groob
ลองไหมคะ ลองลองลอง ลองลองใครชอบกินเผ็ด
เป็นปลาหมึกเหรอ
เป็นบุก
อ๋อเป็นบุกนึกว่าเป็นปลาหมึก
เป็นบุก ใช่
เฮ้ยกินหม่าล่า
ใช่
อืมอร่อย
แกฉันกินทีกินเป็น10ซอง
อร่อยมาก มันเป็นแบบขนมทางเลือกใหม่ของคนแบบสายคาวอ่ะเพราะว่าซันสุ
จริง อืม
มันเป็นสายหวานใช่ไหมอันนี้คือแบบ
ใช่
ขายดีแน่นอนเลยอ่ะอร่อยมาก อีกสักอันหนึ่งอีกสักอันหนึ่ง มันหนึบมันกรุบอ่ะ
ใช่ไหม Muek Groob แกทุกคนเราปกติเราจะไม่อยากพูดว่าอร่อยเว้ยเพราะว่าความอร่อยมันเป็นเรื่องของบุคคลใช่ป่ะแต่นี่มันอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆแก
อร่อยมากอ่ะเดี๋ยวลองเผ็ดมากหน่อย เผ็ดอันนี้เผ็ด
อันนี้เผ็ดอันนี้เผ็ดจริง
อันนี้เผ็ด
หูยหูแดงเลยอะแกดูหูนัดดิ
ไม่เผ็ดอ่ะ เผ็ด
เผ็ดเผ็ดจริง
แต่ว่าอร่อยแต่ว่ากินสีส้มก็พอแล้ว
แกมันเป็นกิมมิกเว้ยแกกินเผ็ดเสร็จปุ๊บแกกินซันสูต่อหายเลย
จริงเหรอ
เออจริง
จริงเหรอ เหมือนเอามาขายของให้เขาเลยเนาะเนี่ย
แกตอน test อะรู้ป่ะก่อนจะได้ความเผ็ด2เลเวลเนี่ยเราเกือบตายมาแล้วเพราะมันต้องกินระดับต่ำต่ำกว่านี้ต่ำแบบเผ็ดน้อยกว่านี้ก็เผ็ดเฮี้ยๆจนคิดว่าทนไม่ไหวอะ
ทำไมอ่ะ
อันนี้พิสูจน์มาแล้วว่าคนทั่วไปทนได้แกกินส้มตำพริกกี่เม็ด
น้อยไม่กินเผ็ด
เออฉันก็ไม่กินเผ็ดคนไม่กินเผ็ดอะจะเผ็ดแต่คนกินเผ็ดจะบอกว่าเอา
ไม่กินเผ็ด แต่เอาเป็นว่าอร่อยมากเท่าไหร่อ่ะ
อยู่ 25 บาท
25 บาทเหรอพูดจริงพูดเล่น
พูดจริง
แล้วซันสูกี่บาท
25 บาท
อ๋อเท่ากัน
แกไม่เคยซื้อของฉันกินเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่เพราะปกติ
เผ็ดไหมหายเผ็ดไหม
หายเผ็ดเลย
เอ
หายเผ็ดเลย
อทุกคนกินนี่กิน Muek Groob ต่อด้วยซันสุ
อร่อยมากแต่ตอนนี้อยากกินชานมแล้วเราไปทัวร์ออฟฟิศต่อกันดีกว่า
ไป
อยากกินแบบมะพร้าวแล้วอ่ะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นที่นั่งของ ซันสุ
ขอน้ำไหม
แก๊งซันสุโอ้ยเผ็ด
เหมือนอยากต้องการน้ำอ่ะ ผมต้องการน้ำ
นี่นะคะก็ Marketing Bearhouse Marketing Sunsu ก็จะนั่งนัวๆกันอยู่ตรงนี้นะคะ
โอเคก็ประมาณนี้ตอนนี้ก็จะเป็นภาพรวมของแบบที่ออฟฟิศเนาะที่แบบว่านั่งเป็นโซนๆอะไรอย่างเงี้ยแผนก่
ประมาณนี้ ใช
โอเคไปเดี๋ยวเราไปกินเมนูใหม่กัน อันนี้คือเมนูที่เราจะกินวันนี้เป็นชาเขียวมีเนื้อมะพร้าวด้วยเหรอ โอ้ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่น้ำมะพร้าวกับชาเขียว มันดูน่ากินมากเลยอะ อยากกินมากเลย
แล้ว แกน้องฉันตื่นเต้นมากเทน้ำไม่เป็นแล้วตอนนี้เขาบอกว่าพี่นัทมา
จริงเหรอ จริงเหรอ ไหนวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ ไหนวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
น้ำมะพร้าวแท้100%
นี่ต้องเลือกจากส่วนไหนไหมมีส่วนไหมี
ม สวนไปสวนราชบุรีมาอัมพวา
อ่าราชบุรีมันเด็ดเรื่องมะพร้าวอยู่แล้ว
ใช่ ใช่แล้วคือไปสวนเขาคือแบบมันดีมากสวนเขาคือมันดีมากปลูกสด
อ่าอ่าอ่า โอ โอเค โอเค
มี
อืมอุ้ย หวานสดมาก เหมือนกินลูกมะพร้าวจริงๆเลยอ่ะไม่จริงๆนะ
ใช่
อืม ไม่ได้โม้สาบานได้
จริง
อืม
จริง
สดชื่น อันนี้คือเป็นเนื้อมะพร้าวที่ได้มาจากลูก
ใช่เนื้อมะพร้าวแบบนี้ดูดด้วยหลอด Bearhouse ได้
มันต้องกินยังไงนะ
ชนก่อน
ชนอ่ะต้องชนก่อน ต้องมาสองคนเพราะจะได้ชนมาคนเดียวสั่งไม่ได้
เพื่อจะได้ชนแก้วกัน กิมมิคของ NPD นี้ก็คือคนก่อนอร่อยกว่า
คนก่อนอร่อยกว่า
Marketing ฉันทำสถิติมาแล้วต้องคน2 นาที
2 นาทีเลยเหรอ จริงปะเนี่ย แล้วกินก่อนคนไม่ได้เหรอ
ได้แต่คนก่อนอร่อยกว่า คนก่อนอร่อยกว่าคนก่อนอร่อยกว่าคนก่อนอร่อยกว่า
โอเคโอเคโอเค <laughs> เรียกว่าเมนูอะไรนะอันนี้
มะพร้าวปั่นนุ่มมัทฉะ
โอเค มะพร้าวปั่น
เอ้ยเอาไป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  โอ้ยฉันตก
โอเค
มะพร้าวหอมปั่นนุ่มมัทฉะ
โอเค มะพร้าวปั่นหอมนุ่มมัทฉะ
ไม่ใช่ มะพร้าวหอมปั่นนุ่มมัทฉะ
โอเคโอเค เมนูใหม่นะครับมะพร้าวหอมปั่นนุ่มมัทฉะต้องคนก่อน2
หอมปั่นนุ่มมัทฉะ
นาทีก่อนที่จะได้กิน
ทำไมเราแบบไม่เทเอาอ่ะแบบเพราะมันเมื่อยอ่ะ มันไม่ลงไปนะมันลงไปเหรอ มันต้องมีเวลานิดนึง ยอมแพ้ ยอมแพ้
อ่ะน่าจะได้แล้วละมั้งมั้งนะ
เอาแล้วนะ ชน
ชน อืม อืมไม่รู้กล้องไหนเลยเนี่ย อืม อืมอร่อยมาก
ถึงปะ
อืมแบบ มะพร้าวชัดเจนมาก แล้วความอร่อยมันคือ ทุกอย่างในเนี้ยคือความอร่อยอันนี้แบบไม่ได้อวยหอมมะพร้าวแล้วเนื้อมันนุ่มมากเลยอ่ะ
เนื้อคั้นมาอย่างดีต้องไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่ติดกะลาด้วย
เวลากินรู้ป่ะชอบถอดฝาออกตลอดเวลามันแบบมันมีฝาแล้วมันไม่ฟิน
หรอแกชอบยกซดใช่ไหม
มันแบบ คนแล้วมันเลอะมือยกซดอะไรอย่างเงี้ย อืมถ้าเกิดว่าชาเขียวอย่างเดียวมันจะออกแบบ
เค็ม
เข้มๆหน่อยออกไปทางขมเบาๆ
ๆใช่
แต่ว่าหอมต้องกินด้วยกันนะเนี่ยทุกคนอย่างเงี้ยเห็นป่ะมันง่ายกว่าเนี่ย
อืม
ใช่ไหม เมื่อกี้มันติดหลอดไงเนี่ยอันเนี้ยคือ1 นาทีเมื่อกี้ อร่อยมากลองใส่ไข่มุกดูดิอ่ะมา
เขาสูตรเต็ม steam เมา
ใส่อะไรอีกอ่ะ
นาดานาดาไข่มุกกับเจลลี่
ใส่ไข่มุกแล้วก็ อันนี้อะไรนะเยลลี่เย็นด้วยปะ
เจลลี่ใส
เจลลี่ใสโอ้โห ครบสูตรเต็ม steam
ดีปะ
มันสนุกมากเลยอ่ะ
ใช่มันสนุกปากมาก
สนุกปากมาก แบบ มะพร้าวกรุบไข่มุกนุ่มๆแล้วก็มีเจลลี่กรุบๆต้องมาลองอ่ะไม่อยากอวยคือมันดีจริงๆชอบมากกว่าเมนูอื่นๆที่มีมา
เฮ้ย
ทั้งหมด
นายก็บอกให้เขาองุ่นไงเอาแนว
ก็เปลี่ยนแล้วไงอันนี้ออกใหม่ก็ชอบนี้แล้วไง
เฮ้ยจะชอบมากกว่าองุ่นอีกเหรอ จริงปะเนี่ย
ใช่ชอบมากกว่าองุ่นเพราะว่าไม่รู้อ่ะมันกินได้เรื่อยๆอ่ะมะพร้าวอ่ะ
อยากแนะนำให้คน add ไข่มุกกับเจลลี่เมื่อกี้มากเคี้ยวสนุกมากแทนข้าวเที่ยงได้เลยอะ
ก็คือกินนี้ไม่ต้องกินข้าวเที่ยงเพราะฉะนั้นก็ มากินได้นะครับที่ Bearhouse ทุกสาขาคลิปนี้ก็คือลงวันที่4เนาะมีของกินให้ลองเยอะมากๆเลยตั้งแต่อะไรหมึกกรุบแล้วก็อันนี้
Muek Groob ใช่
ต้องมาตำก็กิน Muek Groob เผ็ดๆแล้วมากินอันนี้แบบเรียกว่านะ
refresh สดชื่น
refresh นะครับผมโอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายแบบ Bearhouse เอ้ยแบบ
แฮ่
Bearhug เป็นไงนะ
บ๊ายบายแฮ่
ไม่ได้ลงคลิปนานยังจำได้อยู่ใช่ไหม
แฮ่ จำได้
จำได้อ่ะ1 2 3
แฮ่แลบลิ้นด้วย1 2 3บ๊ายบาย
แฮ่